สบายดีพี่น้อง ตอนนี้อยู่เซโนพี่น้องเอ้ย
อ๋อยังมองทีมขี้เหนียว
เออ
รีไซเคิล
ข้อยหาก็เห็น 3 กิโลถึง อีก 3 กิโลมาถึง กูกินด้วย
ฮัลโหลค่ะ
ตลอด
ไขมัน0%
แม่นบ่
สูตรน้ำตาล 2%
หนูอยู่ในเซเว่นแล้วค่ะเจ๊
เซเว่นเซโน
ค่ะค่ะเสิร์ฟมาม่าค่ะ มาม่าได้นี่
สาย
เอามาหอดแล้ว
สาย
อืม
นั่น
เมื่อคันนี่เปล่า
นั่น
อ๋อ โอ้ย
เอาดู
เย้ มาแล้ว
สวัสดี
ยังไม่ติ
สวัสดีค่ะ โอ้ยเมื่อย เมื่อยแห้งแห้ง
นั่ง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 ก่อนครับ
นั่งค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ กินเบียร์ดีกว่าค่ะ
ว่า เรือเนาะ
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ย
โอ้
อืม
โอ้แล้วเนาะ
คือแบบ
ตื่นเต้น
บอ
เย้
ค่ะ
มึงเบิ่ง บอกซะเลยเย้เบิ่งสีผมคุณแม่
โดยเนาะ
ไปเลยไปทำ
เออเนี่ยงามเลยเนาะ
จากชลบุรีไปกรุงเทพ ขึ้นเครื่องจากกรุงเทพมาลงอุบลนั่งรถจากอุบลมามุก
โอ้
แล้วก็มาด่านอีกโอ้
โห
โดย
<laughs>
ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจือบอ
บ่จือ
โอ้ยเมื่อย
มาจากชลบุรีพู้นเด้อ
เมื่อยแห้งแห้ง
โดย
เมื่อยแห้ง ข้าวเช้าท่านละกิน
นั่งพักก่อนครับ
พาไปเที่ยวจัก
กินบ่
เอ้า
มือในเด้ออยากลองผับลาว
โดย
ไปเที่ยวไสดีน้อ
อยากเห็น อยากเห็นอีแม่ใส่สุด
โดย
ขาสั่นมัดจุกอีก
โดย เออ
มื้อให้ยังกินบ้างมี อยากกินแกงผักขี้เหล็กไหม
เอาเหรอ พักเล็กหน้าบ้านมีอยู่
แบบแค่บ้านบ่ได้อึดนะ
แนว แนวอื่นบ่อยากหรอกอยากกินแบบ
แต่นางง่วป่ะเจ๊
โอ้ โอ้
ฮะ
กินนางง่วอยู่บ่
กินทุกอย่าง แต่ว่าแปลกหลายกับบ่กินนะ
โอ้
แต่เมื่อยแห้งแห้งตอนเนี้ย
ห้อง
เมื่อยแบบบ่รู้จะเมื่อยจังใดเลย
เออ
ไปแวะเขาไปแวะบ้านบ่ซื้อเนื้อซื้อหยังมาเพื่ออยู่
แวะครับแวะ ไปนั่งเล่นนำกันก่อน
นั่งเออเนาะเบียร์
สั กหน่อยหนึ่ง
เนาะ มื้ออื่นจะไปมาหับได้บ่มื้ออื่นให้พ่อน้องทำมาหับได้บ่
ทับตรงไหน
บ้านที่เฮาสิไปมื้อนี้ล่ะ
ไปเบิ่งก่อน
ไปเบิ่งบ้าน เดี๋ยวจะให้ค่าน้ำมัน เมื่อยแห้ง
เมื่อพร้อมกันซะเจ๊ เมื่อพร้อมกันจะมาแรงเนี่ย
มันสิบ่มุนอุ้ยปุ้ยบ่
บ่มุนนะ
เป็นบุญเออเมื่อผักที่บ้านก็ได้คือกัน
เมื่อ เบียร์ลังเท่าใดเบียร์ลาว
บ่แน่ใจครับ ขาย บางพื้นที่ก็ขายบ่คือกัน
อ้า เขาถ้าได้กินถามหากินเบียร์แล้ว
โอ้
ของแท้ได้นี่
ท้องท้องเสีย
สาวเอื้อยนี่ของแท้นะ
เมื่อก่อนหนูก็กินแต่เดี๋ยวนี้หนูยอมแล้วค่ะกินไม่ได้
หนูเผื่อเจ๊มาเผื่อ
เอาทำไมไม่สบาย
เอา กระเพาะค่ะ
อ๋อ
หนูกินได้แต่ summer ค่ะคุณแม
กินได้แต่
่
summer คืออะไรอะ
ซัมเมอร์บีครับเจ๊
summer เบรจะเป็นนั่น
เป็นน้ำผลไม้นะเจ๊
อ่าอะไรนะเขาเรียกอะไร
เงินในตู้มันมีอยู่
ตัวนั้นน่ะ
ได้ในตู้มันมีอยู่
เขาเอิญนี่อย่างวะเขาเอิญนี่อย่างวะ
สีม่วง summer
ไม่
เหมือนพวกเราดอกไม้
บาคาดี้เออบาคาดี้คนไทยก็เอิญบาคาดี้
จะเป็นขวดสีม่วงนะ
เอาอยู่ร้านมีบ่ อยู่ร้านมีบ่อยู่ร้านมีขายบ่โอเคค่ะแช่ไว้เลย
อยู่ร้านมีค่ะมีค่ะ
สิ summer หรือว่า เปิดเทอมใหม่ก็เอา สิ summer หรือจะเปิดเทอม
เราเจอ เราเจอแต่คุณแม่เด้อ
อ๋อ ก็ต้อง บ่ได้เด้
เอามาให้กูเซ็นเลยกว่า กูละง่วงนอน
หิวเข่าวเหรอไป
เดี๋ยวอะไรนี้
ไปไป
จ่ายเงินมาแล้วนี่มาม่านะ
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
เอาเซเว่นมันต้องจ่ายก่อนไม่ใช่เหรอ
แม่จ่ายก่อนเขาจะให้กิน
ส่วนมากผมมากินก่อนจะไปจ่าย
บ่ได้เด้
เอาเขาจะกินแล้วจะไปจ่ายน้ำหนักเลย
เอาได้เหรอ
จ่ายก่อนจะกิน
อี คือเลิศแท้ คือไทยบ่ได้เด้อ
ได้อันนี้ได้
อันนี้ก็ได้คือกันบ่
ได้ครับวันนี้
ได้
บ่
ไปให้เขาเจ้าอัน ต้มให้แล้วใส่น้ำร้อนแล้วมันก็มานั่งกินแล้วก็จึงเอาอัน QR ไปจ่าย
เอาเราคาน้ำพูจะไล่เอาไปแอบทิมนะ
บ่
บ่มีบ่
แอบบ่ได้ดอกกล้องเต็มอยู่
อ๋อ
<laughs> ไปเนาะบัดนี้เนาะ ไป
แม่น้องแค่จะไพ่มือไหนหรือยาวเลย ยาวเลย
<coughs> เจ้เพิ่นมาจากชลบุรีพู้นพี่น้อง เคยเจอกันแล้ว เจ้เพิ่นไปเลี้ยงพวกเราอยู่อั่นบางปู เมื่อ
ไก่ปันไดกับดิ้นรนมาก
ปี 2019
ยอดเลย ไม่ถ้าเครื่องมันยาวแบบ เดียวจะมาเลยจะมาทุกเดือนก็ได้เลยอันนี้แบบอุ้ย
เนาะ นี่
ไปเผาเค็ดเด้อ
จืดจืดจืด
อย่าเพิ่งจืดเด้ออย่าเพิ่งจืดนะ
อีกอย่างหนึ่งคือขับรถมาเองเลย มันจะง่าย ปะ เอายังไม่ออกจากเซเว่น
นี่รถผม
เดี๋ยวซื้อหวยเล่ามาแรง568
จัดไปครับ
รูดถูก
แต่มันสิบ่คือกันเด้อ
ทำไมอ่ะ
อันฟังล่างเขาเจ้าอันต้นหนาเป็นเหล็กหลัง
อ๋อซื้อมือละ8เพื่อ
โอ้
ลาวเวียงจันทร์ลาวสวรรค์ลาวอะไรอย่างว่านหมด8,000 กว่าบาทโอ้ย
มาซื้อเบียร์ให้หนูกินค่ะ
อ่ะ
อาบเอาเลยค่ะมืออื่นเนี่ย
<laughs>
ตอนนี้ก็ได้
พร้อมมาก
อยากกินนะอาบเลย
เบียร์กี่เงินเจ๊นั่งอย่างนี้แหละ
ส่วนใหญ่เรากินเหล้า
ส่วนไร สงสัยอั่นอย่าว่าได้เจ้ถือเหล้ามาอีกแล้วเนาะ อีแม่
เลย
อีแม่ก็บ่อยากได้ผัวเจ้าผัวนายเนี่ยบ่
ก็อยากได้เลย
นาน น่ายืนทางนั้นนะ
โอเค
เซเว่นเซโนพี่น้อง
อาหาร
เบิดกันเท่าไหร่เมื่อกี้นะ มา
สองอย่างนี่เบิด60
สิบอกว่าเจ้เลาเคย อั่น นัดกันกับซุมเรา อั่น เลาไปเลี้ยงอยู่ อั่น ร้านอิหยังวะ อยู่ในบางปูน่ะ ตั้งแต่3ปี4ปีที่แล้ว แม่นบ่แต่2019อุ๊ยบ่แม่นละสี่
แต่ก็อยากไปนั่ง
ซาว 25เออ5ปีแล้ว
แต่เราได้น้อยบ่
อืม ตั้งแต่อีหลาดยังน้อยน้อย โอ๊ยเจ้ร้อนสงสารเดะ เข้าเซเว่นเลยค่ะ
พ่อหิวข้าวอีกแล้วครับ
อืม
มันเดินทางไกลนะมันเมื่อย
ไปต่อ
ดีนะนั่งเครื่องบินมาถ้านั่งรถแห่งเหงา
มันจะรับตลอดเนาะ
แม่คันเวลาขึ้นรถน่ะแม่เอ๊ยมันบ่มีเวลาสิมากินข้าวดอกแม่มันฮอดบ่มีฮอดอารมณ์สิอยากกินข้าวแม่เอ๊ย
แม่น มันบ่อยาก
อยากอยู่แต่มันกลืนบ่ลงข้าวนั่น ล่าสุดก็3โมงแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ได้
3 โมงแล้ว
อืม
ไปนั่งจักชั่วโมงหนึ่งเนาะ
บ่ต้องเออดอกแม่มืด
หรือจั่งใด
คันไปไสแล้วบ่เคยว่า
มือเว้นบ่
บ่มืด
ของมือ
อร่อยอีกแล้ว
เพิ่นพาไปเลี้ยงอยู่ ปอกุ้งเผาบ่หรืออิหยังสักอย่างนี่แหละ ในอันนั้นน่ะ
แล้วก็พาไปเที่ยวยังบางปูซั่นบ่
เฮ้ยกินหน่อยไว้นานหมด
อืม บางปู ก็ไปกินข้าวอยู่ในบางปูหั้นแหล้ว
เฮ้ยมา อะไร ยา
โชว์แทนเบิร์ดไหมโชว์แทนเบิร์ดนะ
นับนะ
โอ้ย
อืม
ช่วงนี้ก็แขกก็มาบ่อยพี่น้อง มาแบบว่าจวดจ้าดเลยได้
อืม
แขก
มื้อนั้นน่ะแม่นคุณยายเนาะคุณยายมาจากโคราช
แม่ เงินไหลนองแขกไหลเข่า
อืม เขาไล่โฮม
อืม
โยมพาได้ก็ได้กิน
อืม
ซัมเมอร์บ่แม่นเรือแก๊สเดียบ่อีเอื้อย
แก๊สในสองเนี่ยประมาณ
อืมลืมซื้อมาไปในเมืองก็ได้
มาสี่เมตร
โอ้ย
คือจะยาก
เมื่อยเพลียเดะ เพลียๆจั่งใดก็บ่รู้
อืมพี่น้อง
ตำจอกเราเลย
เลย
เมื่อนี่ย้านอั่น
ไม่กินนะคะเรากินไม่ได้หนูกินน้ำแค่นี้
ย้านหลับอยู่ ย้านหลับคักปานหยังอยู่มื้อแลงนี่แม่เอ้ย
ยังงูมือที่
แม่มื้อแลงอีแม่สิไปอั่นงานต่อบ่นี่
ทางเบิ่ง
ถ้ามาเว้นก็สบายไปจากบาท2
ทางหมดสภาพ
บาท
อืมทางสภาพเบิ่ง
อืมอีแม่มีแต่ปฏิเสธมันแต่ว่าบ่ไปมีแต่พังเถื่อๆแม่เอ้ย เอาแต่แท้ลูกทั้งอ่างหัวหน้า
ฮอดงาน
นะ
ทะเลลงมาเลย
เอาคักคักแล้วฮอดงานกึก
มื้อนี้เรา พากันนั่งรถมาแต่สวรรค์มาฮอดพากันหลับ หรับบทสามเลยจังหวะ
เอา อีเอื้อยผู้บ่าวคนนี้น่ะกูเห็นอยู่สวรรค์ผู้ใดนี่นะอ้วนๆนี่
แม่อะไรโนอีสมันที่กูนาว่านะ
อืม อยู่ตลาดพู้น
วาสนา
<coughs> อันโหลดเพิ่นยังไปธุระอยู่พี่น้อง ว่าสิไปแล้วบ้านอิหยังก็โพนตูมโนนตูมอิหยังสักอย่างนี่แหละ
บ้านพุ่นตูม
ไปนะแม่แม่ขาเวลานี่เด้นี่
บ้านพุ่นตูมบ้านเมียบตอง
แม่
บ้านเมียบตอม
นั่น
ตุไผ่ตะกาบ้านพุ่นตูมฮะ
แม่ นั่นลงไปเจ้าเหตุยังบ่เจ้าสิไปใส่
แม่รอได้ไหมเอ้ย
อืม
จ้า
<laughs>
ขอกินน้ำเลยบ่
มีการใส่มาบอกอีกแป๊บหนึ่งนะ
ที่ประเทศไทยเหรอ
ใหญ่สีผมเจ๋ขากบ่
ขากงามเลยเนาะเมย์
ไฮไลท์สีปีกแมงคู่
อืม
ขากกระดอกกระเดีย
สีปีกแมงคู่
อืม
เขียวป่า ทางในจะเป็นสีฟ้าทางนอกจะเป็นสีเขียว
งามในผมสีผมเรา
โอ้เลขสิออกหน้าบ่จะมันก็เจอแต่จะพอยังคู่จะบ่
ละลายบ่
จัดไป กูน่าพู
อันเกิดเป็นตามเนี่ยคู่
อืม
อืม
พูดอย่าพูดเขา
โห มันจะ
อ้าวมาเอาห่มสบงอ้าวอ้าวอ้าว
มันจะดึงจะยึง
ไปโคม ไอ้เราไปโคมไม่ออกแค่ประกบหัวเลย
อีแม่บ่แล้วผ่าสะบงนู้นไปจะห่วย
นะ พอแล้วค่ะเปิดกระดู
ไปเหยียบสบงอันรุดซะครูบาเอ้ย
หาหกหก
เปิดก็มีผักคู่ผักสบงประเดี๋ยวผักคุ้ม
5 6 6 5มันจะอา
อืม
แต่ว่า
แล้วยันเหยียบอันหาคุ้มยันล้มนะแม่
เออยันล่ม
บ่ได้โกมหัวอย่าง
ล่มผัด ยออกทางหน้าอยู่ข้างใต้มันไปขูดใช่ปะ
เจ๊จะสิพาเขาไปใส่ เฮ้อ อ้าว
บ่เคยมาก็สิได้มานะแม่
ผมก็เห็นก็จะได้เห็นบาทนี้
บ่เคย
สะคอนเข่าเกียร์กูแน่ ดึงไปทางเมืองผม
เดี๋ยวมันนี่
เอา
เคยเห็นก็เห็น
แม่นยังบัดนี้คือไงกลุ่มๆ
ว่า
จากที่ทางด้ามมาวับวับ อะไรยังไง
คุ้มเรื่องบ่ได้เคยเป็นคุ้ม
เป็นยังไงบ้างคะเจ๊ได้สัมผัสแล้วเป็นยังไงบ้าง
จื้อ
น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ
จื้อเราอ่ะ
เราอะ
ป้าโตก็ได้ว่าอยู่แถวอันนั้นแถวใกล้ๆหันสันดอก ออกมาจากเซโนบักไกลๆหนึ่ง เกือบแม่นฮอดเมืองวิลา <laughs>
ไก่บ่
อืม